ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเครือวัลย์ดาวขจรนะคะอักษรศาสตร์ศิลปากรรุ่น 18 รหัส 528011 เอกภาษาไทยโทภาษาอังกฤษ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ตำแหน่งผู้จัดการส่วนสำนักประธานเจ้าหน้าที่บริหารการเงิน ก็อยู่ในส่วนของสายงานการเงินและบัญชี งานหลักๆที่ทำเนี่ยก็เกี่ยวกับเรื่องทางด้าน วิเคราะห์ข้อมูล รวบรวมแผนงาน งาน budgeting งานKPI แล้วก็ในส่วนที่เกี่ยวข้องอีกอย่างหนึ่งก็คืองานพวกกิจกรรมต่างๆ ในการให้ความรู้กับพนักงานเชิญวิทยากรจัดงานเชิญวิทยากรต่างๆ มาให้ความรู้ แล้วก็จัดงานที่เสริมสร้างความสัมพันธ์ขององค์กรให้กับพนักงานอย่างเช่นงาน จัดสัมมนาสายงาน จัด town hall หรือ จัดงานพวก team building อะไรประมาณนี้ค่ะ ทับแก้วนี่มันมีเสน่ห์อย่างหนึ่งก็คือ ทุกคนเนี่ยขี่จักรยาน ตื่นเช้ามาขี่จักรยานแล้วชอบความเป็นธรรมชาติ ก็ จริงๆอยู่ทับแก้วไม่ค่อยได้เรียนเท่าไหร่ก็คือเรียนเรียนเล่นๆอยู่หอเรียนเรียนเล่นๆ
อยู่หอด้วยใช่ไหม
พอเช้ามาขี่จักรยานไปเข้าเรียนเรียนมั่งไม่เรียนมั่งอารมณ์ประมาณนี้ แล้วก็พอตกบ่ายมาแล้วเข้าห้องสมุดจริงๆเข้าห้องสมุดก็ ไม่ใช่คนอ่านหนังสือนะคะ จริงๆเข้าห้องสมุดเพราะว่าไปแอบคุยกับเพื่อน พอตกเย็นก็ขี่รถไปองค์พระอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ ก็ชีวิตก็สนุกสนานดีค่ะ ตอนที่เรียนเนี่ย ได้อาจารย์ ที่เป็นที่ปรึกษา
อาจารย์เรา
อาจารย์กัญญารัตน์เวชศาสตร์เนี่ยเป็นที่ปรึกษา
เป็นรุ่นพี่เราด้วยนะ
จะรักเราเหมือนลูกมาก จะรักจะรักจะรักรักรักแบบรักเราเหมือนลูกแล้วคือจะพาไปนู่นไปนี่ เวลาท่านไปต่างประเทศเนี่ยก็จะซื้อของมาฝาก หรือตอนเช้าเนี่ยท่านจะแบบออสไปทำบุญ ก็จะชวนแล้วตื่นแต่เช้านะ เดี๋ยวอาจารย์จะพาไปตักบาตรตรงทับแก้วอะไรประมาณนี้ก็เลยเป็นลูกรู้สึกท่านเป็นแม่คนหนึ่งอะค่ะ ที่มาของกระรวยกล้วย จริงๆก็คิดก่อนที่จะเริ่มว่าเราอยากเป็นคนขายของ ขายอะไรก็ได้ขายทางอินเทอร์เน็ต อยากเปิดร้านกาแฟ อยากทำเบเกอรี่ เคยไปเรียนทำเบเกอรี่เหมือนกัน ก็พับไปก็ไม่เอาดีกว่า มีความรู้สึก ใครๆก็ทำกาแฟ ใครๆก็ทำเบเกอรี่ ก็เลยมาคิดว่า เอ๊ะ ร้านกล้วย กล้วยทอด ทำยังไงให้ร้านกล้วยทอดเนี่ยมันอัปเกรดขึ้นมาให้เข้ากับยุคทันสมัยของคน เพราะคนจะมองว่า เฮ้ย กล้วยทอด แล้วกล้วยทอดแล้วยังไง มีคนเคยถามอย่างสภาหอการค้าไทย เคยถามว่ากล้วยทอดของคุณแล้วยังไง ก็เลยบอกว่ากล้วยทอดของเรามีการปรับ เพื่อให้เข้ายุคกับทันสมัย ให้เข้ากับเด็กวัยรุ่นในสมัยปัจจุบันของเรามีกล้วยทอด ซึ่งไม่ใช่กล้วยทอดธรรมดา เป็นกล้วยทอดที่สูตรไร้น้ำมัน แล้วก็กรอบอร่อย แล้วก็มีหลากหลายเมนูให้เลือกทั้งทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ทีนี้จุดเด่นเนี่ยก็คือ ไม่อมน้ำมัน เริ่มเปิดเมื่อวันที่ 16 มีนา 16 มีนาปี 63 เนี่ยค่ะ ก็ช่วงก่อนโควิดนิดนึง
สาขาแรกที่ไหน
สาขาแรกเปิดที่ถนนเลี่ยงเมือง โครงการอินอัพจังหวัดนนท์ค่ะ อันนั้นเป็นสาขาแรก พอเปิดวันแรกมาก็รู้สึกมีคนตอบรับ ดีก็ผ่านๆมาจริงๆวันแรกนี้ได้ 500 บาทก็ดีใจแล้ว ก็รู้สึกว่ามันก็น่าจะเป็นไปได้ แต่จะทำยังไงให้คนรู้จัก อันดับแรกคือทำยังไงให้คนมาที่ร้าน ทำยังไงให้คนลองชิม ถ้าชิมเนี่ยเรามั่นใจว่าสินค้าเราเนี่ยไปได้ ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าช่วงโควิดเนี่ยมันเป็นโอกาสเหมือนกัน เพราะว่า ช่วงที่คนอยู่บ้านไม่ออกไปทำงาน เพราะฉะนั้นเราก็สมัครเลย สมัคร Grab Food Panda สมัครทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเวลา มันก็จะทำให้ สมัครพวกนี้ คนที่เขาอยู่บ้านไม่ทำงาน เขาสั่งทางพวกนี้ เขาก็เลยได้ลองชิมรสชาติของเรา แล้วก็มีแวะเวียนกลับมาหาที่ร้านอยู่บ่อยๆอะค่ะ ก็จะได้ลูกค้าเพิ่มมากขึ้น
ปัจจุบันมีทั้งหมดกี่สาขา
ปัจจุบันก็มี 6 สาขาค่ะ ก็ตั้งแต่สนามบินน้ำ แล้วก็มาที่ตลาดถนอมมิตรอยู่รามอินทรา แล้วก็งามวงวาน 23 แล้วก็ไปที่อโมเรนี่สวนสยาม แล้วก็ที่เซ็นทรัลเวิลด์อยู่ชั้น 7 นะคะ แล้วก็ที่ล่าสุดก็คือที่สัมมากรเพลส ตรงสุขาภิบาล 3 ค่ะ สูตรเด็ดจริงๆแล้ว สูตรหลักๆเนี่ย
เปิดเผยได้ไหม
ได้มาจากคุณยาย แล้วก็ศึกษาในพวกเว็บไซต์ แล้วก็ศึกษาจากคู่มือว่าเฮ้ยถ้ามีส่วนผสมอันนี้มันจะทำให้เป็นอะไร แล้วก็มาปรับให้เป็นสูตรของตัวเองค่ะ แล้วก็เมนูอื่นๆก็มาปรับเป็นสูตรของตัวเองเหมือนกันค่ะ ก็เลยสังเกตได้ว่ามันจะมีหลากหลายเมนูมาก ไม่ใช่แค่กล้วยทอดอย่างเดียวก็จะมีทั้งกล้วยทอดทั้งข้าวเม่าทอด ฟักทองทอดเผือกมัน อันนี้ก็พื้นๆ แต่ที่เพิ่มมาก็คือมีเผือกระเบิดมันตูมตามขนมหนุบหนับ ซึ่งขนมหนุบหนับเนี่ยเสียงตอบรับจากวัยรุ่นเนี่ยดีมาก บางคนมาซื้อบอกขอ3ชุด4ชุดอะไรประมาณนั้นนะคะ หนึ่งเพื่อรองรับในการเกษียณเพราะตัวเองเนี่ยก็ถ้านับดูแล้ววันเวลาเนี่ยผ่านไปเร็วมาก ปีหนึ่งเนี่ยผ่านไปเร็ว เพราะฉะนั้นตัวเองเนี่ยก็อีกไม่กี่ปีก็เกษียณเพราะนั้นก็ควรจะมีอะไรที่รองรับเพราะเป็นคนที่แบบไม่ชอบอยู่นิ่งไม่ชอบอยู่เฉยๆเพราะฉะนั้นการที่มีอะไรมารองรับเนี่ยก็น่าจะดีขึ้นก็เลยคิดหาว่าเฮ้ยอยากขายของอารมณ์ประมาณนั้นนะคะก็เลยสร้างกระรวยกล้วยขึ้นมาค่ะเพราะฉะนั้นในการสร้างกระรวยกล้วยเนี่ยมันไม่ใช่เราคนเดียวมันมาจากครอบครัวเผอิญลูกก็จบการศึกษาแล้ว แล้วก็อีกคนหนึ่งคือกำลังเรียนก็สองคนนี้เขาก็มาช่วยกัน อย่างคนแรกก็ช่วยเรื่องแบบคิดหาต้นทุนหาวัตถุดิบอะไรต่างๆ อย่างเราก็หาทำเลทำ marketing คิดสูตรอารมณ์ประมาณนั้น ส่วนลูกสาวเนี่ยเรียนจุฬาเรียนสถาปัตย์ก็กำลังเรียนอยู่ เขาก็มีส่วนช่วยเหลือในการคิดชื่อเมนูให้มันดูแบบแปลกใหม่ทันสมัยแบบเหมาะกับวัยรุ่น ถ่ายภาพหรือคิดโลโก้ คิด branding อะไรออกมา เพราะฉะนั้นในส่วนของครอบครัวนี้ก็มีส่วนช่วยในร้านกะรวยกล้วยทอดของเราค่ะ อันนี้ลูกสาวคิดเขาบอกว่ากล้วย มันก็ถ้าแยกคำภาษาไทยมันคือกะรวยกล้วย มันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยคำนี้กะรวยกล้วย มันก็เลยกลายเป็นกะรวยกล้วยขึ้นมาค่ะ
อืม
มาจากคำว่ากล้วยอะค่ะ